มันโด่งไม่เดียวเลย
สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวบางแสนนะครับ เราเดินดู รอบๆก่อนนะครับ มีของมาขายเยอะเหมือนกัน ต้นมะพร้าวเยอะดีครับ ร่มรื่นกว่าเดิมเยอะ เดินไปหาดโอ้
ท่านเจ้าของรถยาริสสีขาวทะเบียนกไก่งองู306ฉะเชิงเทรากระจกเกียร์ว่าง
เดี๋ยวเราเดินไปดู
ท่านเจ้าของรถยาริสสีขาวทะเบียนกไก่งองู306 ฉะเชิงเทรากระจกเกียร์ว่างด้วยค่ะ
ข้างหน้าหาดกันนะครับ ครับได้แล้วครับผม เดินไปนิดนึงครับ มาขายของแต่เช้า สายๆเริ่มมาแล้ว ตอนนี้เวลา 8:30 นะครับ ส้มตำรสจัดเครื่องดื่ม น้ำอัดลมน้ำเปล่า ของเล่นห่วงยาง เดินไปรอบๆโอเคครับ ไปดูข้างใน หาดด้วยกัน โอ้โห โอ้ ยังอยู่เหมือนเดิมห่วงยาง ห่วงยางครับ เป็นภาษาต่างชาติ ภาษารัสเซียเลยเดินดูหาดก่อนครับ
บอกให้ดูมันกินมาเยอะแต่ก่อน
น้ำขึ้นครับวันนี้ น้ำเต็มนะโอ้โห วันนี้น้ำทะเลขึ้นครับ น้ำทะเลหนุนครับ ติด เหรอแต่ว่าน้ำวันนี้ไม่ น้ำไม่นั่นเท่าไหร่ ที่เที่ยวทะเลบางแสนนะครับ ไม่ไกลกรุงเทพนะครับ น่ามาเที่ยวมาพักผ่อนนะครับ อาหารก็อร่อย อาหารทะเล หาที่นั่งก่อนครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ อ๋อไปทานข้าวมื้อเช้าก่อน เที่ยวบางแสนทะเลกรุงเทพใกล้กรุงเทพ จังหวัดชลบุรี สวัสดีครับ